แสนน้องรัดสิพาแม่ย่าไป
ไปช่องเมก
ไปช่องเม็กเนาะ
เออ
เขตแดนลาวไทย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้งฮะ
เนี่ยคนแซ่บเลยเนาะ
อยู่บ้านเฮา โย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 
ยกคืนแค่นั้น ยกคืน เอามาเดี๋ยวก่อน สบายดีพี่น้องกราบทักทายสวัสดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยกบงามแท้เนาะ
FC ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะแล้วก็ต่างประเทศเบิดสู่ทุกคนเนาะพี่น้องทุกภาคส่วนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ
อ้า
คำแสงและน้องรัดพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ได้ เก็บเอาภาพบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะมาฝาก FC มาฝากพี่น้องนำกันเนาะเอามาที่ดอนทุ่งป่าสีนี่
มานี่พี่น้อง
เก็บเอาภาพบรรยากาศยามแลงมาฝากมาตอน FC เนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้อง
แม่
แล้วก็สิขอบคุณ FC เนาะที่ติดตามให้กำลังใจเฮามาตั้งแต่ใด ตั้งแต่พุ่นแหละบ่รวมแล้วก็
แต่ว่าท่านเกิดพุ่นแหละพี่น้อง
ที่ติดตามให้กำลังใจเฮาพี่น้อง ทั้งพี่น้อง FC ที่คอมเมนต์แล้วก็บ่ได้คอมเมนต์ก็หลายเนาะพี่น้องเนาะที่มาให้กำลังจี้มาให้กำลังใจ
แม่น กำลังใจ
บางท่านเพิ่นก็ เม้นให้กำลังใจเนาะบางท่านก็บ่ได้เม้นเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ติดตามเฮาเบิ่งเฮาทุกๆคลิปขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ตื่นเต้นนะ แม่ น ขอบคุณเด้อพี่น้อง
บางท่านเพิ่นก็เม้นมาว่า คิดถึงคำแสงและน้องรัฐเป็นห่วงเสมอให้กำลังใจตลอดนะอิหยังก็ประมาณนี้เนาะ
โดย
บางคนก็ว่า ทำคลิป ลงเรื่อยๆนะเราให้กำลังใจลูกๆตลอดให้กำลังใจน้องๆตลอดนะ จะดูคลิปตลอดฝาก เป็นกำลังใจเพิ่นว่าเนาะหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ว่า
โอ้
เป็นกำลังใจให้นะ ไม่
ไม่กดข้ามโฆษณาบ่
ดูไม่ข้ามโฆษณาให้เลยเป็นกำลังใจให้ตลอด ทำคลิป เรื่อยๆทำคลิปออกมาบ่อยๆให้ FC ได้ดูนะเนาะก็ขอบคุณขอบใจเบิดทุกคนนั่นแหละเนาะ
ขอบใจเด้อพี่น้อง
มื้อนี้พี่น้องเนาะก็พาเมียมาคือเก่าพี่น้องเนาะ
นอนนาบ่
หึ
นอนนาบ่
จังว่าบ่ได้เตรียมเครื่องออกมาติ
<laughs> มื้อหน้าเฮานอนแนวใดเฮามื้ออื่นเฮาสิไปสวนไปถางหญ้าเด้
เออทางหญ้า
แม่น
ไปได้บ่ล่ะ
ไปได้ให้บ่
ข้อยนี่ไปได้อยู่บ่ล่ะ
โอ๊ยเจ้าไปนั่งให้กำลังใจข้อยซื่อก็ได้
คำแซงบ่สบายมา4มื้อเลยพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
4มื้อเลยเป็นไอไอหนักเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ว่าสิบ่ได้ถ่าย คลิปให้ FC เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ อดบ่ได้พี่น้องอดบ่ได้อีหลีเนาะ คิดฮอดย้าน FC คิดฮอดย้าน FC ถามหาเนาะ ก็เลยว่า เออ มันก็ ตัวใด บ่ดีบ่งามเนาะที่ว่า อันนั้นออกไปเนาะ
เฮ็ดหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง
เออก็ ขอโทษขออภัยนำเพราะว่า บ่สบายบ่สบายพี่น้องเนาะ
แม่น
เป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอไอหนักเลยพี่น้อง 2 3มื้อ4มื้อแล้วเนาะ ยัง มื้อใดแบบว่างๆก่อนจั่งสิไปกวดเนาะ
เป็นแบบ กวดก็ของเก่าพี่น้องแบบ คันสิเว้าแล้วก็อยากเป็นเบิดเรือนหั้นนะเพิ่นเป็นแนวนี้ค่ะ เป็นตั้งแต่เกิดแล้วเป็นแบบกรรมพันธุ์ไปแนวนะ
เป็นหวัดหั้นเป็นตลอดพี่น้องแต่ว่าไอนี่มันเป็นหนัก
แม่น
อยู่บ่ได้อีหลีมันเจ็บเนาะ
เห็นแต่เด็กน้อยดอก
ไปกวดมาแล้วพี่น้องเนาะไปกวดมื้อนั้นไปกวดกับอ้ายเนาะพาอ้ายไปกวดแล้วก็กวดมาเนาะหมด2-3แสนเนาะพี่น้อง
ตัวแดง
แต่มากินยาก็ยังคือเก่าพี่น้องก็ยังงงคือกัน คำแซงเอายามาต้มแล้วก็กินยาหมอนำกินยาต้มเองนำกิน มีแต่ตอนแลงสิลกอันนี้เมื่อสิห่มเนาะ ห่มอยากห่มพี่น้อง
แม่นเพราะว่า
พอสิได้มีแรง
อิหยังเกาะเอามากินฮะ เขาว่าให้หาอิหยังกกงวงช้างบ่แต่ว่า
บ่รู้
บ่รู้ว่าหน้าตามันเป็นจั่งใดหั้นนะยาแบบแก้ไอเขาว่าแก้ไอหั้นนะ
ยาจากธรรมชาติ
แก้ไออักเสบ
มื้อนี้พี่น้องเนาะก็พาเมียออกมาไร่มานาคือเก่าพี่น้อง
นี่
นี่
เอาเช็ดเทือให้นะเช็ดเทือก่อน เอาเสื้อเช็ด
หึ
เอาเสื้อเช็ด <laughs> เอาเสื้อเช็ดบ่แม่นจง อีจงบ่ได้ตบ น้ำบ่ได้อาบนี่แพงเอาแท้ๆ
อาบบ่อาบก็บ่สำคัญดอก ลูกเมียฮักอยู่ตลอดสิเป็นแนวใดก็ฮัก
เฮ้ยหน้ากล้องเนี่ยนี่แหละบัดเฮา
หน้ากล้องอีสางตลอดนั่นนี่แหละคอย
กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยไล่เฮาไปอาบน้ำโลด
เอ้ายามสิหลับสินอนเนาะ
อุ้ย
มื้อนี้ก็เฮาก็ได้ปลามาเซาะ4ตอนพี่น้องเนาะเพื่อมากินกับตำบักหุ่งพี่น้องเนาะมา
แม่ ป้า
เดี๋ยวมื้อนี้คำแซงสิตำเอง
บุ้ย บุ้ยเป็นตากินอยู่บ่
กินนำข้อยบ่
บ่
ฮะ
บ่
กินบ่แล
บ่ <laughs> บ่สิกินแต่ปลา
เจ้าก็ตำซะ เจ้าบ่อยากให้เขาตำ
เออกะตำ
บ่
เอ้ยอยากซิมคือกันนี่เบิ่งมันสิเป็นแนวใด
แล้วเจ้าเว้าหยังบางอย่างซะ
เอ้ากะหยอก วิ เกลียดอีก
ไผ่ทางกระดังพี่น้อง เดี๋ยวกับเสียงปิ่งปากก่อน
มันติดอยู่บ่ล่ะ คือว่าขวัญนะเถอะ
คนกลุ่มเลย
ทานบ่มีพี่น้องลืมไปว่าลุงเอาทานเขาเมื่อมื้อวานนี่ เออมื้อซืนนี่
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง
มาหุงเหิมพี่น้อง
บรรยากาศยามมื้อแลง น้องรัดไปเฮ็ดมะฮุงก็เฮ็ดงานมะฮุงหักพี่น้องเอ้ย
ข่อยว่าสิม้วนเอาหั่นแหละบัดนี้มันม้วนบ่ถึงข่อยก็เลยโหลดจับหน่อยหนึงมันก็เกะลงมาเบิดงาเลย แกงงามันลงน้ำ
ทำลายหลัก
ญาติป้ากับลูกมาเห็น
ทำลายหลักฐานนี่ได้พี่น้อง เออมวยแล้วมีมวยอีกเนี่ยครับ
เอาญาติป้ากับลูกหายเนาะ
นี่พี่น้องได้ซองหีบเนาะ ปลา หยัง
ปลานิล
ทางเขาเอิ้นปลาหยัง
ปลากระพง
ปลากระพง แจ้งสิเพลงปลาครับพี่น้อง น้องรัดซอย
วันนี้เฮาสิตำปลาบ่พี่น้องหรือว่าสิตำแต่มะฮงบ่ ปลามันกินกับอันเนาะเฮ้ยเนาะ อยู่ในบ้านฮ้อนฮ้อนพี่น้องออกมาหน้าหรือรู้สึกว่าไข้แน่ อากาศฮ้อน
ปลาใหม่เด้
อยู่ในบ้านมันเป็นแบบมันไกลถนนหลายหั้นนะ แล้วก็ต้นไม้ก็บ่ค่อยหลายอีกมีแต่ต้นไม้น้อย ต้นมะตะกบไปเนี่ยนะ
ไผ่บ่ติดปานใดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะหน่อยก็ติดเดี๋ยว คำแสงสีนะ
ไม้อันนี้จะซื้อมาเป็นตาสร้างที่เฮ้ย
เป็นได
ตอกปอกอยู่
ก็พอดีเลยกับอัน กับเต่ามันบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ งานบางแดงพี่น้องเอ้ย
ลูกเฮายังเก็กโตเอิ้นเบิ่ง คือเห็นหกโตเนาะยังแปด
ยังแปดเก้าโตไปแล้วมันไปกินเนาะมันหากินเนาะ
ไปเที่ยวเด้เด้เด้จบมาแล้วมาแต่ไสนี่
ไปดินบ้าวอยู่นี่
เวลาผู้ว่าอยู่หน้าทางพี่น้อง
2 4 6 8เออ8ครบ มันไข่บางนี่พี่น้องเอ้ยไข่เนาะถือไก่หลาดซ้ำพี่น้องเนาะ ผสมพันธุ์กับไก่หลาดเนาะ แล้วก็ นี่แหละกับไก่ตีกับไก่ย่างนี่แหละไก่ตัวผู้เนาะ แต่มันออกไข่พี่น้องออกไข่มันก็พักพี่น้องเนาะว่ามันสิบ่พักเนาะมันพักออกลูกอะเนาะมันเบาะนะพี่น้องเนาะ ออกมาหลายโตเติบ 4-5 โตพี่น้องเนาะ
เขาแล้วได้คลิปแล้ว
เพราะว่าอันนั้น มีคนมาลักเอาซ้ำพี่น้องมีขโมยเนาะ มีขโมย
ไม่อยากพูดนะแบบเป็ดกับไก่นะมันซ้ำกันมันสิออกมาเนี่ย
หึ
นี่บ่ หวาน
เจ้าก็เอาเบิ่งรถกับยนต์ตามกันมันสิเป็นหยัง
มันก็เจ็บ
เป็นหยัง
ฮะ
ยนต์กับรถตามกันเป็นหยัง
มันสิตับก็ได้
เป็นหยังเลย
มันสิเป็นไปได้ย้อนก็อยู่เทิงฟ้านะ
เจ้าก็ตอบมาติเลยได้เลย
รถก็
ยนต์กับรถ
เป็นไปบ่ได้
เป็นหยังเจ้าก็เป็นไปบ่ได้ก็แล้ว นี่พี่น้องปิ้งก็ ตัวนี้บ่พาขวดเอาออกก่อน <coughs> มื้ออื่นออกทางหญ้าพี่น้อง ตัวนี้บ่พาขวด
เออลูกเป็ดมาได้ไงลูกเป็ดเองบ่เฮ้ย
จังว่า จังว่าแล้ว นี่พี่น้อง เฮ้ย ตักแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวให้น้องรัดซอยๆตำเจลยังไหวทาเนาะ นี่แต่ว่าป้าสุกเฮากะ
กินเลยมีจี่หอยนำ
มีจีห้อยนำพี่น้องเนาะมีจีห้อยนำพี่น้อง นี่ เสื้อหลียิ่งใหญ่เลย โอ้มันดู นี่
มันไปนำพี่น้องข้างบ่ได้อัดไว้
<coughs> มีจีห้อยนำ ไผ่มันอันนั้นก่อนเนาะ ปลาสุกเฮาก็มา จีห้อยนำตำบักหุ่งแล้วก็กินกับปิ้งปลาเนาะ งัวพี่ใหญ่ก็เอาข้าวแรงแล้วเนาะพี่ใหญ่เพิ่นย่างข้าวเมื่อของยาเนาะ เอางัวข้าวแรงไว้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเนาะ สองผัวเมียพี่น้องเนาะฮักกันคือเก่า เฮ้ยจะฮักเขาอยู่บ่
ค่ะ
ฮักบ่ฮักแห้งบ่
ค่ะแห้ง
แห้งแห้งส่ำใด
จำเงิน
เอาดีๆ
เอาเงินก็หาแข้งผัวก็หาแข้ง <laughs> เออดูผัวเนาะก็อีหยังก็เทียบบ่ได้แหละ หาแข้ง สำนวยตาพุ่นแหละ
ฮักกันคือเก่าเนาะ สิเป็น
สิเป็นญาติก็สร้าง
น่ะข้างเสียเขาเดียว
สุกแล้ว
เกือบเลยเด้
เว้ย
เอาสะสีอันนั้นดิซะ
พอแล้วเนาะมันสิกินบ่เบิดเนาะตอนมาโฮงค่ะ
แจ้งข่าวเด้อพี่น้องเนาะครับ คำแสงน้องรัฐสิพา
ยา
<coughs> สิพา แม่ย่าไป
ไปช่องเมก
ไปช่องเมกเนาะ
เออ
เขตแดนลาวไทยพี่น้องเนาะด่านช่องเมกพี่น้องเนาะ
สิถามว่าหยังไปกินกระปุ่นแล้วก็มาพี่น้อง
สิพาแม่อีแม่ไปลินเนาะพาอีแม่ไปลินด่านช่องเมกเนาะ วันจันทร์บ่ บางทีก็สิเฮ็ดบัตรข้ามไปเลยเนาะย้านว่าคันว่าไปทันช่วงอันนั้นกันเนาะ
บ่อ่อน เบิ่งแล้ว ต้องถามอีแม่ก่อนว่าเรามีเงินหลายปานใด มึงจริงกะ
เพราะว่าอ้าย Khamseng เนาะผู้ที่ Khamseng ไปส่งไปไทยบางนี้เนาะเพิ่นสิลงมา
เพิ่นทาน มาตอกว่า
จำบัตรเนาะ เชอะ โอ้ยเนาะ มาต่อกินป้าขอย ตายสิตายแล้ว เรียบร้อยพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ
เย็บใจเย็บใจ
นะ
สองคนคือกินได้ใช่หรอ
จักบูสิเบิดหรือบ่นะ
มากับข่อยจนแล้วต้องเบิดอยู่แล้วมากับข่อย คือกองข้าวชิลนนี่เว้ย
หอยก็ยัง ไก่สิสุกแล้วพี่น้องเนาะกดแล้วมาตำเลย ดีครับ
เออให้ปลาเบื้องนี่ใช่นี่ อ่ะ ผักอันนี้ก็ เอามาลงทางซะ
สิขออนุญาตด้วยพี่น้องเนาะชิมก่อน
จะสมาชิมตอนใหญ่เถอะล่ะ
เอายก
เอา เครื่องให้ค่อยเนาะ
แล้วแรกเริ่มเลยเนาะ แต่ละมื้อกินข้าวซองขา สามแล้วเนาะ พอละหอยสุกแล้วพี่น้องมีแต่กินไปก่อนเนาะ
แบบบ่ต้องซีบเลยนะพี่น้อง
กินไปก่อนพี่น้องเนาะกินไป เอาไปนำเนาะตัวใดอยากก็ลงไปเอาหอยมันก็สุกไปนำแหละพี่น้อง
เบิ่งด้วย
บ่ชิมอีกบ่
บ่ โอ้ ไปตำเพชรเถอะนะ
ใส่ลงใหม่นำเนาะพี่น้องเนาะ
ตำปลาตำปลาพี่น้อง
ตำปลามันเคี้ยวกว่านี้ตำปลา เอามา
<laughs> บ่แม่นแล้วอันนะ
จิบเข่าจิบเข่า
โอ้ยเขาเหี้ย
อันนี้ผักเกษตรเนาะพี่น้องเนาะคือสิหู
กินกับหยังกะแสบ
สิเห็นกันดีเนาะพี่น้องเนาะผักเกษตรเฮา
เอามาเอาอันนี้ห่อก่อนนะมันตำ
อ่ะขออนุญาตนำพี่น้อง นี่
เติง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 
<coughs> มึงกล่องก่อน
โอ้ยพี่น้อง
ขออภัยนำเด้อพี่น้องเนาะบ่ สำบายพี่น้อง เป็นแค่นี้ น้ำ
บุสุกเนี่ยมันก็ห้อยปลาง่ายเปิดแล้วมั้ง
เอาย่อง
มาพี่น้อง เฮ้ย แซ่บ เฮ้ยน้ำมันต้องแซ่บแล้วนะ ก่อน ผักเกษตรอ่อนพี่น้อง เบิ่งแต่เสียงหัก กรอบกรอบ หั่นกับผักหอมจีนเลย
หิวข้าวแห้งพี่น้องอดบ่ไหวดอก อยากเอามาอยู่มันร้อน กินก่อนเนาะ จะคำสองคำจะไปเอามัน
ผมลงมาเกี่ยว
เห็นอยู่
แซ่บบ่
เอาออก
ชิว ชิวชิว
ยิ้มบ่ไป ปลานิ่นพี่น้อง
เฮ้ยน้ำตาลไปแล้วเว้ย ลง
ยาแล้ว
ยังหมกลายหนึ่ง ไป พี่น้องเอ้ยไก่ขอฉันมาดื้อจักหรอ มาใหม่ ไปเด้อไปงอกกันอย่างแน่นเลย
ปลานิ่นปลานิ่น
กินไปเลย มันเอาของหนูไป ไปก่อน
ผิวขาวพี่น้อง อันนี้เอือบปลานิ่นเนาะ
ไปเอือบจ้ะ
เอือบไว้แต่เมื่อวานนี้พุ่นละ
ไปเอือบ ไปเอือบ
ก็มีหอยนี่แล้ว
นั่นบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้งฮะ
เมียคนแซ่บเลยเนาะ
นั่นบ่ ที่สิเมียใหม่แล้วสินะ
พ่ออยากหอมพุ่นแหละ มับเขาให้จาก2-3ที
มาแรงกัน
บ่สบาย
ฮะ มาพี่น้อง อี มีเส้นกระปุ้นเนาะเส้นขนมจีนพี่น้อง ไปเส้นเยอะเต้ว
ผักเกษตรพี่น้องเอ้ย ใส่กับตอนป้า
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มื้อนี้ถือโอกาส มากินข้าวนอกบ้าน กินอยู่เถียงนา
กินในบ้านก็สิบ่ไหวพี่น้องอากาศร้อนแรง
ไปที่หิวข้าวนำก็ ห่วย กลืนน้ำลายย้อนเด้นี่ เนาะ อาหารขึ้นชื่อลือชาเด้นี่ ตำบักหุ่ง
ตำนัวๆพี่น้อง
ปิงปลาตำบักหุ่งมันก็สุดยอดแล้ว
วันนี้เผ็ดจี๊ดเลย ถึงสวงพี่น้อง แต่ว่าใส่เขาได้พี่น้องแซ่บใส่ เผ็ดแห้ง สุกละหอย พัน กินผักกระเฉดแล้วอย่าสิไปเยี่ยมที่ผู้สาวใด
คือว่า
มันสิติดแขว เดี๋ยวสิว่าไปยิงแขวสีเขียวใส่ผู้สาวว่า จะไปดัดฟันมาแต่ไสสิว่าอีกเด้ คุยเลย
ซี้นปลานี่เนาะ นุ่ม
เอิ้นพี่น้องให้สิ
ให้ภาพมันบรรยายพี่น้อง ว่าแซ่บส่ำใด
สุกเลยนะเฮ้ย
จักหน่อยไปเอาให้
ปลาเถอะ ไปกินผู้เดียวบ่ซ้ำตอนพุ่นน่ะ ว้าวเอ้ยชิกินเก่งอะดิพี่น้องไอ้ Khamseng กินเก่งกว่าน้องรัดอีก
ในเมเฮ็ดแซ่บเนาะ
แม่นบ่ เสียงลมบ่หรือเสียงฝน เบิ่งอาการเนี่ยคือฝนสิตกห่ำพี่น้อง
ฝากกดไลค์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจกันคือเก่าพี่น้อง
เขาว่ากินกับใบมันแซ่บเลย
ไม่พูดนี่บ่แซ่บ
ลองเบิ่ง
หาคอยมันคันคออยู่หน่อยหนึงเดี๋ยวลองมา
ลองมึงจ้ะ ออกหลอกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่เสลิดพี่น้อง
คือว่า
จี่หอย <laughs> ก็ไอพี่เสลิดตัวเป็นเจ้าของเพลง
เมียคารินหมกเชย
เอาเนาะ ย่านผัวเครียดเด้
จนลืมได้ว่าจะ เคยเรียนหมกหรือบ่
<laughs> โอ้โอ้หอนหอนหอน โอ้ย พี่น้อง อยากกินคือหอยอันนั้นเด้เนาะเพื่อนจีนเขากินนะ กินเบิดโตเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหอน เฮ้ยมันมีใครเฮ้ย
เดี๋ยวบางใหญ่เด้อ กินอะไรนี่ใส่คุยนี่บ่
หอนเอ้ย ใส่บ่หอนเลย โอ้ย มีไม้ด้วยพี่น้อง
หอรีบพี่น้อง
ไอ้ใบหูใบหู
เอาตามันออกพี่น้อง
เพราะว่าหอยเชอรี่บ่ตาออกนี่มันเมา
แต่คนเนาะบางคนเขาจะเมา
หอน อี
สุดยอด
ก็ต้องพา เพราะว่าพยายามบ่แหลกพี่น้อง หอนอะไร แซ่บบ่
กดๆเด้อแซ่บ จี่หอยมันก็แซ่บแบบนี้เองเนาะ
เอา จับพัดบา
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แซ่บแซ่บมาก ไก่ก็อยากเพราะไก่พี่น้องเอ้ย
จะใส่มวยนินจา
<laughs> เขาใช้พลัง ไก่จะบ่เป็นซุปบ่แม่
ฝากซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเนาะ อย่าลืมพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ ใต้คลิปพี่น้องอยากให้ คำแสงเฮ็ดหยังเกี่ยวกับหยังเนาะ อยากเฮ็ดหยังก็เมนมาได้เนาะพี่น้องเนาะคำแสงก็สิจัดให้พี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย กินได้กินดี
บ๊ายบายพี่น้อง